สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิราเดราโอขอต้อนรับเข้าสู่ธุรกิจบูดูน้ำปลาหวานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาวิทยาลัยการอาชีพสายบุรี การสะท้อนการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการบูดูน้ำปลาหวาน สามารถวิเคราะห์ได้ในหลายด้านดังนี้ค่ะ 1. แรงบันดาลใจในการเริ่มต้นธุรกิจ ผู้ประกอบการมีความผูกพันกับอาหารพื้นบ้านของภาคใต้ โดยเฉพาะบูดู ที่ไม่เพียงเป็นของกิน แต่ยังเป็นอัตลักษณ์และมรดกทางวัฒนธรรมของชุมชน จึงต้องการอนุรักษ์และต่อยอดให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ 2. นวัตกรรมและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ มีการทดลองสูตรหลายครั้งเพื่อให้รสชาติกลมกล่อมเข้ากันได้ระหว่างความเค็มของบูดูกับความหวานของน้ำปลาหวาน พัฒนาให้มีอายุการเก็บรักษานานขึ้น โดยไม่ใช้สารกันเสีย บรรจุภัณฑ์สะดุดตา สะอาดและทันสมัย 3. การตลาดและการขาย เริ่มจากการขายในชุมชน ตลาดนัดอาชีพวิทยาลัยการอาชีพสายบุรี และออนไลน์ ใช้โซเชียลมีเดีย Facebook และ TikTok เป็นเครื่องมือหลักในการสร้างการรับรู้ สร้างจุดเด่นจากคำว่าบูดูน้ำปลาหวาน ซึ่งเป็นสินค้าแปลกใหม่ดึงดูดให้คนอยากลอง 4. การมีส่วนร่วมของชุมชน ใช้วัตถุดิบจากชุมชน เช่น บูดูจากชาวบ้าน น้ำตาลจากสวนในท้องถิ่น สร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน เช่น การผลิต บรรจุ และส่งสินค้า 5. ความท้าทาย ลูกค้าบางกลุ่มยังไม่คุ้นกับรสชาติ ต้องใช้เวลาในการสื่อสารคุณค่า การแข่งขันกับสินค้าประเภทน้ำพริก น้ำปลาหวานที่มีอยู่ในตลาด 6. แนวทางการพัฒนาในอนาคต ขยายตลาดไปยังต่างจังหวัดและต่างประเทศ โดยอาศัยการสร้างแบรนด์ท้องถิ่น ขออย.และมาตรฐานอื่น ๆ เพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือ พัฒนาสินค้าให้มีหลายสูตร เช่น เผ็ดน้อย เผ็ดมาก หรือสูตรเจ ธุรกิจบูดูน้ำปลาหวาน เป็นตัวอย่างของการนำวัฒนธรรมท้องถิ่นมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ร่วมสมัย สะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์ การปรับตัว และการสร้างมูลค่าเพิ่มจากสิ่งที่มีอยู่แล้วในชุมชนอย่างยั่งยืน อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าของเราเยอะ ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ